ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเกิดเหตุการณ์อีกแล้วกับเครื่องบินตกค่ะ แต่ว่าเครื่องบินตกในครั้งนี้นะคะ เป็นเครื่องบินเล็กนะคะที่ตกทะเลน้ำแข็ง阿拉สกาค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่นะคะ ก็มีการรายงานว่า 10 คนบนเครื่องเสียชีวิตทั้งหมดค่ะแหมต้องบอกว่ายังลำเลียงซากไม่ได้ด้วยนะคะ เหตุสภาพเครื่องบินเสียหายหนักค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมานะคะ โดยสำนักข่าวต่างประเทศนะคะ ก็ได้มีการพูดถึงว่ากองกำลังยามฝั่งสหรัฐอเมริกามีการออกแถลงการณ์นะคะ แล้วก็พบว่าเศษซากที่เป็นชิ้นส่วนของเครื่องบินขนาดเล็ก ซึ่งเครื่องบินโดยสารนี้นะคะ เป็นของสายการบิน Bering Air นะคะ แล้วก็เป็นเที่ยวบิน 8E445 ค่ะ ห่างจากเมืองโนมนะคะ แล้วก็ตั้งอยู่ที่ทางตะวันตกของรัฐ阿拉สกานะคะ ราวประมาณ 55 กิโลเมตรด้วยกันค่ะ หลังจากที่เครื่องบินลำดังกล่าวนะคะ มีผู้โดยสาร 9 คนค่ะ แล้วก็นักบินอีก 1 คนนะคะ ขาดการติดต่อกับหอบังคับการค่ะ ตั้งแต่วันก่อนนั้นนะคะ ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย ระหว่างการเดินทางค่ะ จากเมืองอูนาลาครีตค่ะ ไปยังเมืองโนมในรัฐ阿拉สกานะคะ ซึ่งอยู่ห่างกันประมาณ 241 กิโลเมตรด้วยกันค่ะ ล่าสุดนะคะ ก็มีการยืนยันแล้วค่ะ ว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วทั้งหมด แต่ว่าไม่สามารถที่จะลำเลียงร่างกายออกมาได้นะคะ เนื่องจากว่าสภาพของเครื่องบินค่ะคุณผู้ชมเสียหายหนักมากค่ะ ในขณะที่กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิของรัฐ阿拉สกานะคะ ก็มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปสนับสนุนการปฏิบัติการแล้วด้วยนะคะ ทางด้านของผู้ว่าการรัฐ阿拉สกาค่ะไมค์ดาลีวีนะคะ มีการบอกว่าเขารู้สึกว่าหัวใจสลายค่ะ กับการที่เที่ยวบินดังกล่าวหายไป ซึ่งก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกานะคะคุณผู้ชมมีอุบัติเหตุจากสายการบินค่ะถึง 2 ครั้งติดๆกันแล้ว นี่ต้องนับว่าเป็น 3 ครั้งแล้วในรอบเดือนนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าล่าสุดค่ะ อุบัติเหตุเครื่องบินเล็กขนส่งผู้ป่วย ก็ตกในฟิลาเดลเฟียค่ะ ผู้โดยสาร 6 คนเสียชีวิตเช่นกันนะคะ ต้องบอกว่าเกิดเหตุการบินนะคะ เครื่องบินโดยสารของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์ค่ะ ชนกับเฮลิคอปเตอร์ทหารกลางอากาศอีก แล้วก็ตกใกล้กับแม่น้ำนะคะ ในกรุงวอชิงตันดีซีด้วยของสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีการสูญเสียชีวิตถึง 67 รายด้วยกัน คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ รู้สึกว่าหัวใจสลายจริงๆ ตามที่คำของท่านผู้ว่าการพูดเลยนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย 3 เหตุการณ์ในเดือนที่ใกล้เคียงกันเหลือเกินนะคะ ระยะเวลาห่างกันแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวนะคะ ที่วันนี้เรานำมาฝากกันค่ะสำหรับในรายการเล่าเรื่องข่าวนะคะ และอย่างเช่นเคยค่ะ กับผลิตภัณฑ์ค่ะ จากช่อง 13 สยามไทยนะคะ ที่นำมาฝากให้กับทุกท่านค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ กดติดตามกันไว้ด้วยจะได้ติดตามและก็อัปเดตข่าวสารกันที่นี่ ขอเชิญทุกท่านรับชมเลย